ไม่เจอห้องเลย ทำไมกัน หาห้องยากมากนะ Free Fire นะทุกคน เจอแล้ว บนปุ๊บเจอปั๊บ
ถึงเวลาลุยแล้ว
ถึงเวลาลุยแล้วทุกคน ไป ลุยกัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปลุยกันทุกคน โด
ไปตรงนั้น
ไป
ตามมา
เปลี่ยนเสียงหน่อย สวัสดี
ดีครับทุกคน มา เราจะไปยิงบอทกัน ไปกันละทุกคน บอทอยู่ไหนเราจะตามหาบอท ที่นี่ไม่มีบอทเลย เก็บกล่องก่อน เอ๊ะกล่องไม่มีด้วย
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดโหลดไม่ได้ข้อมูลเต็ม
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
<laughs> โหลดไม่ได้ข้อมูลเต็ม
ได้ปืนแล้ว
ทำไมไม่ลบล่ะ ลบสิ เจอละ เจอแล้วหนึ่งตัว เจอแล้วหนึ่งตัวมันกำลังวิ่งเข้าอันนี้ เฮ้ย วี เอส สวยงาม สวยงามเลย วี เอส สวยงามเลย เมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาดิตัวนึง โอ้ยเจอลูกซอง แย่เลย เจอลูกซอง ตุ้งตุ้งตุงตุง มีใครจะชุบเราไหมเพื่อน ชุบเราด้วยเพื่อน เพื่อนเพื่อนชุบชุบชุบเราหน่อยเพื่อน เราตายแล้ว มันเปิดโปรใส่เราเมื่อกี้ ช่วยเราด้วย ใช่ใช่เพื่อนชุบ
พี่มีนาไทยรัฐ สามสิบสี่เอง
ชุบเราตรงนี้หน่อย
พูดไปลบก่อนนะแป๊บเดียว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ขอบใจเพื่อน ไปลบก่อนเลยพี่ ไปลบก่อนเลย เดี๋ยวผมเล่นรอ พี่แซบพี่แซบพี่แซบระวังนะ ระวังนะพี่แซบ
ไปที่คลังแสง
พี่แซบชุบแล้วละทุกคน ไป ไปกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนละ เพื่อนโดนละ ขอปืนหน่อยเพื่อน ขอบคุณ ซึ่งผมอยากได้ วี เอส อ่ะ วี เอส หายไปไหนแล้ว เออ
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดมาแล้ว
มาแล้วสวัสดี อยากได้วีเอค่ะ
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดเสียงเปลี่ยนไปนะ
ใช่เสียงเปลี่ยนไปนะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน ขับรถไปเก็บของแป๊บ สวัสดีทุกคนนะครับ ขับรถไปเก็บของก่อนนะ
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดพี่นัทอายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบเก้าครับผม เฮ้ย มีคนมา มีคนมาทุกคน มีคนมา มันวิ่งไปในบ้านนั้นละ เล่นสไนเหรอ สไนไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ อยากเล่นวีเอ้ยเอานี้ดีกว่า
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
สไนทิ้งก่อน
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดหูแก่นิดหน่อย
ใช่แก่นิดหน่อย ปีหน้าก็เจ็ดสิบแล้ว เออเพื่อนเลย เพื่อนเดินแล้วเพื่อนเดินแล้ว เป็นไรดีทุกคนอยากได้สไนไหม ถ้าอยากเล่นสไนก็ต้องไม่เอาอันนี้นะ พี่เบอร์สองโดนเหรอ เบอร์สองโดนใครยิงอ่ะ อายุเยอะกว่าครูทั้งโรงเรียนอีกไม่เยอะไม่เยอะเจ็ดสิบเอง
ขอของหน่อย
มีคนชุบกันเพื่อนมีคนชุบกัน มีคนชุบกันอยู่ตรงนี้เพื่อน มันไปไหนแล้วไม่รู้ มีคนขับรถเพื่อนมีคนขับรถ คนขับรถดาวเพื่อน มันไปหวันแล้วคนขับรถไปหวันแล้ว มีคนขับรถอีกแล้วอ๋อเพื่อนขับ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันอยู่ที่ชุบเพื่อน มันอยู่ที่ชุบมันอยู่ที่ชุบเพื่อน
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดแบต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้วตรงไอ้วอขาวเพื่อนไอ้วอขาว เฮ้ยพี่เวสี่โดนอีกแล้ว พี่เวสี่เขาโดนใครอ่ะ พี่แซบโดนพี่แซบโดน พี่แซบโดนพี่แซบโดนเดี๋ยวชุบพี่แซบเอง เดี๋ยวชุบพี่แซบก่อน ชุบพี่แซบก่อน ชุบแล้วชุบแล้วพี่แซบโดนตรงไหนวะ โอ้ข้างหลังสองตัวว่ะ ข้างหน้าหนึ่งตัว
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดไปดูก่อนโหลดเสร็จยัง
โอเค อ้า ไปยิงมันหน่อย มันอยู่กับเพื่อนของเรา ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนวะข้างหน้านี่เลยเหรอ ไหนวะ
พบศัตรูแล้ว
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดยังไม่เสร็จเลยช้ามาก
ช้ามาก มันยิงโดนทิ้งแล้วมันยิงโดนทิ้งแล้วมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะพี่มันอยู่ในบ้านเหรอ หรือมันอยู่ในไหน มันอยู่ในบ้านใช่ไหม มันต้องอยู่บนบ้านแน่ๆเลย
ไปตรงนั้น
ใช่ปะอยู่ในบ้านใช่ปะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอแล้วเจอแล้ว
ไปที่คลังแสง
อยู่ในบ้านจริงด้วย
พบศัตรูแล้ว
เมื่อกี้มันวิ่งวิ่งผ่านหน้าต่างยิงไม่ทัน
พี่มีนาไทยรัฐสามสิบสี่เองพูดไปร้านค้าก่อนนะพี่นัท
โอเคโอเค
ของอยู่นี่เข้าวงเร็ว ของอยู่นี่
เรียบร้อยไปหนึ่ง
Double kill.
เหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งไปไหนไม่รู้ตายไปแล้วหนึ่งพี่
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เหลืออีกหนึ่งไม่รู้ไปไหน
ขอบคุณนะ
ตายแล้วเหรออีกหนึ่งเข้าวงก่อนนะจะตายละจะตายจะตายวงจะตายวงแล้วจะตายวงแล้วเพื่อนเพื่อนจะตายวงแล้วเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายทำไมเพื่อนไม่พันยากันพันยาก่อนนะเพื่อน มันน่าจะอยู่ข้างล่างนะเพื่อนนะ ข้างบนนี้ไม่เห็นมีใครล่ะ เอออยู่ไหน ทำไมเพื่อนเลื่อนแล้วล่ะ อยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยมันอยู่ตรงเพื่อนเหรอ พี่แซบโดนพี่แซบโดนชุบพี่แซบก่อน พี่แซบโดนว่ะ ชุบพี่แซบก่อน มันเหลือสามตัวเหรอ ชุบพี่แซบก่อน ชุบพี่แซบชุบพี่แซบแล้ว มันอยู่ตรงไหนวะเสาไฟเหรอ อ้าวชนะแล้วเหรอ ชนะแบบงงๆ ชนะแบบงงๆทุกคน บายบายทุกคน เออเออ บายบายนะทุกคน